สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวเรากลับมารับชมกันต่อนะครับกับรถ Honda PCX นะที่ทางเจ้าของเนี่ย อุตส่าห์ขับรถจากอุตรดิตถ์นะครับ มาให้ครูดูถึงกรุงเทพ นะซึ่งจากคลิปก่อนหน้านี้คือครูก็บอกไปแล้วว่า แต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาก็มีช่างฝีมือดีเก่งๆมากมายเยอะแยะ ไม่จำเป็นจะต้อง ขับรถมาตั้งไกลนะครับ ฝ่าลมหนาวมาหาครูนะครับ นะ แต่ทีนี้ในเมื่อเขามาถึงแล้วนะครับ ก็จะปฏิเสธงานมันก็กระไรอยู่นะครับ คือครูก็รับงานไว้ วันนี้วันจันทร์ที่ 20 นะครับ ก็ช่วงเช้าครูก็นั่งทำภารกิจส่งทาง โรงเรียนเข้าไปพอช่วงบ่ายทานข้าวทานอะไรเสร็จก็ เอารถคันนี้มาทำการรื้อเปลือกรื้อชุดสีนะครับ เดี๋ยวครูอธิบายตรงนี้นะครับ หลังจากที่เรานะครับทำการแยก เฟรมกับเครื่องออกจากกันเสร็จนะครับ ครูก็มาทำการถอดอุปกรณ์ต่างๆ คือครูพยายามจะถอดแบบเป็นชุดใหญ่ๆไป เพื่อไม่ให้อะไหล่เนี่ยมันเลี่ยราด นะครับ ก็ถอดไปเรื่อยๆนักศึกษาเขาก็ฝึกไล่หัวนิปเปิลล้อไปด้วยนะ บางคนก็ว่างก็มาช่วยครูดูครูทำงาน นะฮะ หลังจากนั้นเสร็จปั๊บครูถอดตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ ชุดหม้อกรองอากาศ ชุดเรือนลิ้นเร่งคือครูออกไปทั้งยวงเลยนะครับ เพื่อลดปัญหาเรื่องอะไรมันยิบย่อย จากนั้นครูก็ให้โจเนี่ยนะครับ มาคลายอุปกรณ์ส่วนควบฝั่งนี้ นะฮะคลายเห็นไหมสังเกตว่าพอถอดปุ๊บครูจะเอาน็อตคาไว้เพื่อตัดปัญหาเรื่องน็อตมันขาดมันหาย พอคลายอุปกรณ์ฝั่งนี้เสร็จปั๊บก็ทำการยกอุปกรณ์ออกมา ทีแรกเนี่ยพอยกออกมาเนี่ยคือครูยังไม่ได้มองไปตรงนี้กันนะครับ ยังไม่ได้มองนะ ให้ดูไปที่ตรงนี้ก่อน รบกวนโจดูไว้หน่อย ท่านเห็นไหมครับ ข้างในเนี่ยโจเห็นไหม
ไงครับ
เนี่ย มันเป็นรอยนะครับ มันเป็นรอยฟินหรือคีบเนี่ยบางช่วงเนี่ยคือมันล้มมันบี้แบนไปละ และไอ้ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าหลอดน้ำเนี่ย ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าทิวเนี่ยนะครับ เนี่ยอันเนี้ยมันบี้ไปเลยมันเอียง แล้วมันจะสอดคล้องกับที่ครูทำคลิปไปก่อนหน้านี้ว่า ไอ้ทิวเนี่ยหรือหลอดน้ำเนี่ย นะครับ ถ้ามันอยู่ทางด้านหลัง นี่คือด้านหน้านะ นี่คือด้านหลัง บางทีเราใช้งานไปเนี่ยมันซึมมันรั่ว พอมันซึมมันรั่วเป็นจุดเล็กรถจุดเล็กๆเป็นตามดเนี่ยไอ้น้ำยาหม้อน้ำที่เราเติมเนี่ยมันจะไปช่วยอุดหรือไปช่วยซ่อมแซมให้ได้ แต่พอเวลาเครื่องยนต์เราทำงานไปเนี่ยแรงดันในระบบมันเพิ่มสูงขึ้นภาษาอังกฤษเรียกว่า pressure มันสูงขึ้น พอมันสูงขึ้นเนี่ย มันจะฉีดออกมาเป็นเส้นเล็กๆเหมือนฟอกกี้อ่ะ พอมันฉีดเข้ามาท่านต้องนึกถึงความเป็นจริงว่ามันรั่วอยู่ข้างในใช่ไหมครับมันฉีดเข้าไปมันก็ไปโดนอะไรครับโดนใบพัดโดนล้อแม่เหล็กโดนเครื่องยนต์น้ำมันก็จะทำไมครับระเหยไป ก็จะทำให้ปริมาณน้ำที่อยู่ในระบบเป็นไงครับ
ลดลง
พร่องลดลงไปเรื่อยๆตลอด อันเนี้ย ก็พอเขาถอดมาเสร็จครูก็มานั่งอธิบายตรงนี้กันอยู่ นี้รอยเป็นมาก่อนแล้วนะครูยังบอกนักเรียนเลยใช่ไหมฮะมันมีมาอยู่แล้วเราไม่ได้ทำแล้วก็ยืนยันว่าไม่ใช่ผลงานครูนักเรียนครูทำแน่เพราะอะไรครับ พอครูอธิบายตรงหม้อน้ำตรงนี้เสร็จปุ๊บท่านดูนะครับ ใบพัดลมหายไปไหน
ไปเที่ยว
นี่ไงคือสาเหตุที่รถคันนี้ พอขับขี่ไปแล้วมันทำไมครับ
ความร้อน
หลอดไฟเตือนความร้อนมันติดมันโชว์
หลอดไฟเตือน
นะส่วนในวันนั้นที่ครูให้นักศึกษาครูดูก็คือว่ามันมีฟองใช่ไหมครับมีฟองคือเกิดจากแรงอัดเนี่ยมันรั่วส่วนหนึ่งละ
ใช่
แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือนี่ไงครับ มันไม่มีครีบใบพัดลม ก็ต้องย้อนถามกลับไปว่าเพราะเจ้าของบอกว่าก่อนหน้านี้ให้ช่างที่บ้านเขาที่อุตรดิตถ์ อะไรนะทำเครื่องยนต์มาแล้วอ้าวแล้วช่างเอาใบพัดลมนี่ไปไหนอะครับ ทำอย่างนี้ได้ยังไงนะครับรถระบายความร้อนด้วยอากาศแล้วมันต้องมีใบพัดลมใบพัดลมมันเนี่ยมันจะติดอยู่กับล้อแม่เหล็ก เพราะฉะนั้นพอเครื่องยนต์ติดมันจะหมุนไปใช่ไหมครับเพื่อดูดเอาความร้อน ระบายความร้อนผ่านรังผึ้งหม้อน้ำแล้วมันไม่มีครีบแล้วอะครับแล้วมันจะระบายความร้อนได้อย่างไร อันนี้ทางเจ้าของท่านต้องไปไล่บี้ไปไล่เช็คกับร้านที่ทำมานะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเขาบอกว่านะครับถ้า ตอนที่เขาประกอบให้ มันมีครีบมันมีใบพัดอยู่ แล้วขับขี่ไปมันเสื่อมสภาพมันแตกเราไม่ว่ากันถูกไหมครับเพราะเราไม่ได้เปลี่ยนใบใหม่ ถ้ามันแตกระหว่างใช้งานเนี่ยโอเคไม่ว่าอะไรแต่ถ้ามันแตกระหว่างใช้งานเนี่ย รังผึ้งหม้อน้ำคุณต้องทำไมหมดแล้วครับพังกระจายไปหมดแล้ว ก็ต้องสันนิษฐานว่า ใส่กลับเข้ามาโดยที่มันทำไมครับมันไม่มีตัวใบพัด แล้วถ้าเกิดมันไม่มีใบพัดมาตั้งแต่ที่แรกเนี่ยทำไมไม่เบิกใช่ไหมไม่ซื้อใส่ให้ลูกค้าเขา เนี่ยชัดเจนเลยนะครับแล้วตรง ปั๊มน้ำ อันนี้ก็ เหมือนพวกโอลิงอะไรไม่ได้เปลี่ยนนะครับเนี่ยก็จะเป็นรอยเยิ้มรั่วออกมา ตรงเนี้ยก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่บอกว่า รถกินน้ำมันเครื่องควันไม่ได้ไหลออกท่อแต่น้ำมันเครื่องมันหายไปไหนเพราะครูบอกแล้วว่า4จังหวะ น้ำมันเครื่องมันหาย3ช่องทางใช่ไหมครับคือ1ถูกใช้ไปพร้อมกับการทำงานของเครื่อง รั่วผ่านปากแหวนผ่านซีลก้านวาล์วผ่านผนังกระบอกสูบถูกไหมครับนั่นแหะคือถูกใช้ไปพร้อมกับการทำงานนั่นแหละ2ก็คือมันทำไมครับนี่ไงครับ มันระเหยเนี่ยตรงเนี้ยเป็นคราบเขม่า ท่อนี้จะต่อไปที่หม้อกรองอากาศต้องระเหยและ3ก็คือเนี่ยชัดเจนเห็นไหมครับรั่วซึมตามจุดต่างๆ โอเคนะเพราะนั้นท่านเจ้าของท่านเห็นแล้วนะครับสาเหตุที่รถท่านขับขี่ไปเนี่ยแล้วไฟมันโชว์เนี่ย มันไม่มีคีบใบพัดลม โอเคนะทีนี้เดี๋ยวครูจะถือโอกาสนี้รื้อต่อเลยนะครับเดี๋ยวจะให้โจถอดน็อตฝาครอบวาล์ว ตัวทีเบอร์10เดี๋ยวครูจะเป็นคนนี้เองนะครับครูจะเป็นคนบอกเองนะครับถอดน็อตฝาครอบวาล์ว ในระหว่างนี้ครูจะตั้งขาตั้งกล้องนะครับอาจจะสั่นสะเทือนนิดนึง อย่าเพิ่งว่ากันนะครับเพราะครูก็จะพอตั้งขาตั้งกล้องได้มันจะได้นิ่งๆ ถ้าในกรณีแบบนี้นะครับคือครูแนะนำเลยนะครับว่าหม้อน้ำใบเนี่ยคือควรจะเปลี่ยนไปได้เลยนะครับนะ เอาฝาครอบวาล์วออกครับ ส่วนท่านใดจะเรียกฝาครอบฝาสูบนี้คือไม่ได้ว่ากันนะครับ แต่ครูเรียกจนติดปากแล้วครับฝาครอบวาล์วนะครับ นะ ทีนี้เดี๋ยวพอฝาครอบวาล์วออกไปเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอนะครับเดี๋ยวครูจะตรวจสอบก่อนว่า เขาตั้งโซ่ไทมิ่งมาถูกไหม แล้วก็วาล์วเนี่ยมันชิดมันยันมันห่างอย่างไรนะครับตรงนี้เดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะครับ นะครับกลับมารับชมกันต่อนะครับตอนนี้คือครูก็ตรวจสอบแล้วนะครับว่า เขาตั้งโซ่ timing หรือตั้ง mark มาถูกต้องนะครับถูกต้อง พอถูกต้องเสร็จปุ๊บครูมาตรวจสอบระยะห่างวาล์วนะครับระยะห่างวาล์ว นะวาล์ว2ตัวนี่คือเช็คคร่าวๆนะยังไม่ได้ใช้ feeler นะครับวาล์ว2ตัวเนี่ยไม่ยันนะครับยังขยับได้อยู่ แต่สิ่งหนึ่งที่ครูจะบอกท่านเจ้าของรถหลายๆคนนะครับว่า ในกรณีที่รถของท่านมันเป็นรถเก่าผ่านการใช้งานมานานและโดยเฉพาะรถมือสองเนี่ย เวลาท่านไปผ่าเครื่องไปโอเวอร์ฮอนเครื่องเนี่ยไม่ว่าจะทำกับครูที่โรงเรียนหรือทำกับร้านช่างที่ไหนเนี่ย บางทีบางอย่างอะไหล่ของท่านเนี่ยมันสึกหรอนะฮะแล้วเรื่องเสียงเนี่ยมันไม่ได้เงียบอย่างใจท่านเนี่ย แล้วมันชอบจะเป็นประเด็นปัญหาการครูให้ดูจากคันนี้นะ ท่านดูที่กระเดื่องวาล์วไอเสียก่อนนะครับเดี๋ยวครูจะขยับซ้ายขวานะ รบกวนโจขยับเพราะผมขยับแล้วกล้องมันสั่น ขยับซ้ายขวา
ตัวกระเดื่องนะ
เอามือไว้ข้างล่างครับท่านดูนะ เห็นไหมครับมันคอนใช่ป่ะครับ
อืม
มันคอนมันหลวมนะID เนี่ย
เหมือนกัน
เห็นไหมครับ
หลวมนิดนึงเนี่ย
คือมันเกิดจากอะไรครับ ตรงตัวกระเดื่องเนี่ยมันก็สึกส่วนหนึ่งแต่ตัวกระเดื่องเนี่ยมันเป็นเหล็ก ส่วนตรงเนี้ยตรงเสื้อมันเนี่ย
มีเนีย
ตรงเนี้ยมันเป็นอลูมิเนียม เสร็จแล้วเวลามันทำงานกระเดื่องเนี่ยมันต้องกระดกไปกระดกมาแล้วในขณะเดียวกันมันก็จะมีแรงเบียดทางด้านข้างแรงตบด้านข้างเนี่ย มันจะเกิดการสึกหรอ พอมันเกิดการสึกหรอก็ตามที่โจเขาขยับให้ดูเมื่อตะกี้เนี่ยมันคอน แต่เราไม่ได้เปลี่ยนอะไรตรงนี้ถูกไหมครับเราตั้งระยะห่างวาล์วตามมาตรฐานนั่นแหละแต่เสียงมันไม่ได้เงียบ แล้วท่านก็ไม่เข้าใจท่านก็ไปบอกว่าเสียเงินผ่าเครื่องทำเครื่อง เปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนก้านแล้วทำไมมันไม่เงียบ มันจะเงียบได้ยังไงครับเพราะว่าไอ้เสื้อตรงเนี้ย มันสึกถ้าจะให้เงียบก็ต้องเปลี่ยนฝาสูบใหม่ นะครับเปลี่ยนฝาสูบอย่างเดียวงานก็ไม่ได้ 100% ถูกไหมครับเพราะว่าตัวกระเดื่องนี่มันก็สึกไปด้วย นะฮะจะได้เข้าใจอย่างถูกต้องว่าถ้าอยากจะให้มันเงียบกริบเปลี่ยนอย่างเดียวครับ ส่วนท่านใดบอกว่าจะไปตัดแผ่นสังกะสีมาทำเป็นแผ่นชิมอะไรนั่นคืออีกประเด็นหนึ่งนะ ถ้าถามว่าท่านรู้ครูรู้ไหมคือครูก็รู้แต่มันไม่ใช่การแก้แบบถาวรนะครับ โอเคนะ ทีนี้เดี๋ยวจะเช็คต่อไปว่า โซ่ราวลิ้นเนี่ย มันยืดเต็มที่แล้วหรือยังนะครับครูก็จะให้เขาเนี่ยนะครับถอดตัวดันโซ่ออกอ้าวรบกวนครับถอดตัวดันโซ่เบอร์10 เอาตัวดันโซ่มาเสร็จโจลองกดตัวดันโซ่อันนี้ครับมันยุบมันเด้งเปล่า
ไม่ยุบไม่เด้ง
ไม่ยุบไม่เด้งนะ จากนั้นเพื่อจะพิสูจน์ว่าโซ่เนี่ย โซ่กับสะพานโซ่เนี่ยมันยืดมันสึกเยอะไหมขอตัวดันโซ่ครับน็อตไม่เอาแล้วครับน็อตไม่เอา ให้เราเอาตัวดันโซ่เนี่ยนะครับวางลงไปเพราะครูเคยทำคลิปบอกแล้วนะครับเนี่ย ถ้าเราวางลงไปเนี่ยวางดีๆนะครับแล้วเนี่ยมันห่างประมาณ10 มิลหรือ1 เซนเนี่ยถ้าอย่างเงี้ย แสดงว่าโซ่มันยังไม่ยืดแล้วก็สะพานโซ่มันยังไม่ได้สึกเยอะ แต่ครูไม่ได้บอกว่าโซ่ไม่เสียนะเพราะบางทีโซ่มันไม่ได้ยืดแต่ข้อโซ่มันตายโซ่มันดังนะครับอันนี้คือเช็คว่าโซ่ยืดหรือไม่ยืดเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยประมาณ10 มิลได้1 เซนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไอตัวดันโซ่เนี่ยมันห่างจากเรือนเครื่องยนต์เนี่ย ไม่เกิน5 มิลเนี่ยอันนี้ครูแนะนำว่าจริงๆแล้วควรจะเปลี่ยนโซ่กับสะพานกดโซ่ไปเลยในครั้งนี้ไปเลยนะครับ อันนี้ท่านเห็นชัดเจนแล้วนะครับโซ่เขายังไม่ได้ยืด โอเคครับเอาไปเก็บ พอพิสูจน์ตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวครูจะทำการปลดโซ่ราวลิ้นหรือโซ่ไทมิ่งนะครับ รุ่นเนี้ยใช้เป็นประแจ L หรือหกเหลี่ยมอยู่ตรงนี้ แนะนำว่าให้ใช้เป็นลูกบล็อกเดือยโผล่นะครับส่วนท่านใดไม่มีเนี่ย ท่านจะใช้เป็นประแจ L ธรรมดาก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่เวลาขันต้องระวัง มันจะลูดมันจะล้มได้ง่ายนะครับถ้าเป็นบล็อกเดือยโผล่เนี่ยปัญหามันจะเกิดน้อยกว่า เอากับกอแกกหรือด้ามฟรีมาเลยครับ นะครับเดี๋ยวเราคลายน็อตยึดนะครับเฟืองขับเพลาลูกเบี้ยวแล้วนะครับเราก็จะนำเฟืองขับเพลาลูกเบี้ยวออกไปนะครับ คล้องครับหาอะไรมาคล้องครับตัวทีอะไรก็ได้ครับเดี๋ยว ล่วง นะครับเดี๋ยวครูจะให้พี่ปุ้ยนะครับถอดหัวเทียนออกนะครับ อันนี้ที่ครูดูในเบื้องต้นเขาใส่หัวเทียนของเดนโซมานะครับ เดี๋ยวขอดูสภาพหัวเทียนหน่อยครับโอเคครับหัวเทียนก็ นี่ครับนี่คือสภาพหัวเทียนนะครับ โอเคนะก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับเขาใส่เป็นของเดนโซมานะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะทำการถอดฝาสูบนะครับ เดี๋ยวจะถอดฝาสูบให้ถอดน็อตเบอร์10ด้านข้างนี่นะครับ2ตัวก่อนนะครับนี่ น็อตเบอร์10ด้านข้าง2ตัวคลายแค่หลวมนะครับคลายให้หลวม จากนั้นนะครับให้มาถอดน็อตยึดฝาสูบถอดแบบทะแยงมุมกันนะครับอ้าว T10 ครับกระปรับลูกบล็อกเบอร์14ครับ แค่หลวมก่อนครับลูกบล็อกเบอร์14ด้ามฟรีเลยครับ
14ที่อยู่แถวเนี้ยไปไหนละอยู่ด้านหลัง
ลูกบล็อกเบอร์14แล้วพี่ปุ้ยหยิบอะไรให้โจเข้าไปแล้วครับ
เมื่อกี้ผมหยิบ17ฮะผมวางไว้ข้างหลังเอาไปไหนไปไหนละ
นั่นอะไรแล้วคุณไม่ดูเลยล่ะ ไปเตรียมน้ำมันเบนซินไว้เลยครับใส่ขวดเดี๋ยวเช็คเลยวาล์วรั่วหรือไม่รั่วครับ คลายน็อต4ตัวออกเลยครับ เดี๋ยวครูเช็คให้เจ้าของดูไปเลยนะครับว่าวาล์วรั่วหรือไม่รั่วอย่างไรนะครับแล้วก็จะลื้อไปยันลูกสูบไปดูว่าแหวนหลวมหรือไม่หลวมอย่างไรนะฮะมันจะได้ทำส่วนบนให้มันจบๆไป น็อตด้านข้างครับ T10 ด้านข้าง2ตัวครับหมุนเอาออกเลยครับ นะครับ เอาตัวทีที่คล้องโซ่ออกนะครับแล้วดึงฝาสูบออกมาครับ
ยาก จำไว้นะที ที ที่ไม่ว่าทีใส่ ประมาณ
โอเคนะครับฝาสูบมาแล้วทีนี้ดูนะครับปลอกสลัก2ปลอกยังอยู่ไหมโอเคนะครับปลอกสลัก1ปลอก2ปลอกยังอยู่โอเคนะครับ หาที่วางก่อนครับ พอเราฝาสูบออกไปเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เอาประเก็นฝาสูบออกครับ ประเก็นฝาสูบ ต้องระวังนะครับเพราะมันเป็นประเก็นโลหะบางๆมันคมนะครับ
เดี๋ยวเอาผัก
พอเราประเก็นฝาสูบออกไปเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เอาสะพานโซ่ตัวล่างออกนะครับสะพานรองตัวล่าง ดึงออกมาครับโอเค จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะดึงเสื้อสูบออกมานะครับดึงเสื้อสูบออกมาครับ อ้าวโจหมุนและโจไม่คล้องโซ่ได้ละครับเนี่ย ดึงเสื้อสูบออกมาครับ ถ้าไม่ออกก็ไปเอาค้อนยางครับหรือไม้หน้าสามเนื้อแข็งมาวางที่ตรง ตัวดันโซ่นะครับ ดึงเสื้อสูบออกมาครับ โอเคนะลูกสูบประกอบมาถูกต้องนะครับรหัสหัวลูกสูบนี่คือ KYZ นะ in นี่อยู่ทางด้าน ID นะครับเนี่ยครูยังพอเห็นเลยนะ in นะครับ นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนึงว่าหลวมไม่หลวมอย่างไร แต่ที่แน่ๆแหวนกวาดน้ำมันเครื่องเนี่ยเหมือนกับจะติดตายนะครับแหวนกวาดน้ำมันเครื่องนะครับ คร่าวๆอ่ะนะก้านสูบ นะก้านสูบนี่ถือว่าหลวมเยอะเลยนะครับเนี่ยก้านนี่คอนเลยนะครับนี่ ตรงนี้เดี๋ยวครูปล่อยไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเอาผ้ามาปิดไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยถอดลูกสูบเดี๋ยวมาดูว่าวาล์วรั่วหรือไม่รั่วนะครับ อย่ายกขึ้นไปสูงนะฮะเดี๋ยวครูให้ดูสภาพนะครับสภาพที่ภายในห้องเผาไหม้หรือสภาพที่ฝาสูบนะครับ จะสังเกตว่าวาล์วไอเสียมันจะแห้งๆสีเทาๆนะครับวาล์วไอดีก็จะดำๆมีเขม่าเกาะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเช็คว่าวาล์วเนี่ยรั่วหรือไม่รั่วนะครับเอาเริ่มที่วาล์วไอดีก่อนครับเอา คือรั่วหรือไม่รั่วเนี่ยมันรื้อมาขนาดนี้คือยังไงครูก็ต้องบดวาล์วเปลี่ยนซีลก้านวาล์วให้อยู่แล้วนะครับ
ตรงวาง
นะตอนนี้นะครับวาล์วไอดีนี่ยังไม่เห็นการรั่วหรือซึมอะไรออกมาแบบชัดเจนนะครับยังไม่มีนะ ทีนี้ไปวาล์วไอเสียครับ
จะไว้ใช้
อันนี้เวลาหยอดไปอย่าให้ท่วมตัวออกซิเจนเซนเซอร์นะครับเนี่ยระวัง
นี่นะนี่สีขาวๆเนี่ย
วาล์วไอเสียนี่เห็นแล้วนะครับว่าซึมออกมาแล้วนะครับเนี่ย ถ้าในโทรศัพท์อาจจะดูยากนะครับเนี่ยแต่ถ้าเกิดดูที่อยู่ตรงหน้างานเนี่ยจะเห็นว่าซึมออกมานะครับเนี่ย
อืมอืม
มีเหมือนซึมออกมาเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าไม่เยอะ นะแต่ก็อย่างที่ครูบอกไปว่ามันรื้อมาขนาดนี้แล้วเวลามาทำคือครูก็จะบดวาล์วแล้วก็เปลี่ยนซีลก้านวาล์วไปให้ ส่วนลูกกับแหวนเนี่ยหลวมหรือไม่หลวมเนี่ยเดี๋ยวครูขอแจ้งอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวค่อยแกะทีหลัง
ตรงฝั่งที่โน้นที่
นะฮะ
ตรงมาฝั่ง ด้านหลังเดินแล้วไป
ทีนี้ก่อนจบคลิปนะครับเมื่อวันศุกร์ ครูได้ให้โจเขาถอดไส้กรองอากาศมาดูนะครับเดี๋ยวรบกวนหน่อยครับไปเอาไส้กรองอากาศมาให้เจ้าของเขาดูหน่อยฮะ
อยู่ข้างในนู้น
นะครับก่อนจบคลิปนะครับนี่คือไส้กรองอากาศของทางเจ้าของรถนะครับของรถคันนี้นะครับ อันนี้เราถอดมาเช็คตั้งแต่เมื่อวันศุกร์แล้วนะครับแต่ว่าเมื่อกี้นี้คือครูลืมถ่ายไว้ให้ดูนี่นะครับชัดเจนนะครับ นั้นก็ครูสรุปตรงนี้นะครับก่อนจบว่ารถคันนี้นะครับ สาเหตุที่พอขับขี่ไปสักระยะหนึ่งแล้วไฟเตือนความร้อนมันติดโชว์นะครับ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่า มันมีแรงอัดหรือแรงระเบิดรั่วผ่านประเก็นเข้าไปหาน้ำ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเกิดจาก ใบพัดลม มันไม่มีคลีบแล้วนะครับนี่นะฮะ มันเหลือแต่โคนอย่างนี้อย่างเดียวนะครับ แล้วเมื่อตะกี้นี้ตอนที่ครูไปหมุนล้อแม่เหล็ก ก็ไปเจอเศษซากเหลืออยู่อันหนึ่งคืออันเนี้ยเนี่ยนะครับ <laughs> ส่วนอันที่เหลือมันหายไปไหนหมดคือครูไม่รู้นะครับ นี่นะชัดเจนนะครับเพราะนั้นท่านเจ้าของท่านก็จะได้รับทราบนะครับ นะก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับ Honda PCX คันนี้นะครับ เดี๋ยวมีความคืบหน้าอย่างไรก็ครูมาอัปเดตให้ฟังต่อไปนะครับ ขอขอบคุณท่านนะฮะที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ นะขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ